นี่กำลังออกจากบ้านแล้วก็ เดินไปที่สถานีโอดาวาระนะคะ เพราะว่า เราต้องไป นั่งรถที่สถานีโอดาวาระก่อนนะคะ
อุ้ยแต่เพื่อนพี่น้องไม่มีเลยฉัน
อ๋อเออใช่
ไม่มีใครเลยอ่ะ
พี่น้องเธออยู่อยู่อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่อเมริกาไง
เออ
ไม่มีใครเลยอ่ะ
ถึงเมืองไทยแล้วครับ <laughs> ดีใจจังเลยโคกิสวัสดีครับมาสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะ มาเจอกันน้าแวะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้าแวะก็ได้มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ วันที่สามแล้วนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆนะคะน้าแวะเกือบจะไม่มีที่พักเลยนะคะ เพราะว่า ก่อนที่จะมาเนี่ยก็กะว่าจะเข้าบ้านนะคะให้พี่สาวมารับแล้วก็เข้าบ้านนะคะ แต่ปรากฏว่าบ้านที่น้าแวะจะไปพักเนี่ยก็คือเป็นบ้านของครอบครัวน้าแวะเองนะคะ ก็มีคนติดโควิดถึงสามคนเลยนะคะ ทั้งพี่สาวคนโตแล้วก็หลานๆนะคะ ก็ปรากฏว่าน้าแวก็เข้ายังเข้าบ้านหลังนั้นไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องรีบติดต่อเพื่อนนะคะ เพื่อที่ว่าขอความช่วยเหลือขอให้ว่า คือน้าแวยังไม่มีที่พักก็กะว่าจะขอพักบ้านเขาอะนะคะ ก็ตอนนี้น้าแวก็ยังพักบ้านเพื่อนอยู่นะคะ พอน้าแวมาถึงที่นี่นะคะน้าแวก็กักตัวสักสามวันนะคะ เพราะว่าเอ่อเวลาเราอยู่บนเครื่องนะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็น้าแวก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วย ถ้าเกิด มีเหตุการณ์ที่ว่าเอ่อเราเป็นอะไรไปเนี่ย เราก็กลัวว่า จะไปติดคนอื่นนะคะน้าแวก็เลยอยู่กับบ้านนะคะสามวันเลยนะคะ ยังไม่ได้เจอพี่น้องคนอื่นเลยนะคะ วันนี้น้าแวก็กะว่าจะไปเจอพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะมารับอ่ะนะคะ มาแล้วเหรอ เดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาลูก
โอ้โหยูทูบเบอร์
<laughs> เดี๋ยวเอาของใส่ เอาของใส่หน่อย
อ่านี่โอเค ครับ
ขอบคุณมากลูก
ครับ
ขอบคุณมากครับ ล็อกบ้านให้เพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครอยู่บ้าน เดี๋ยวขโมยขโจรเข้าบ้าน นี่หลานก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน นี่เอาน้องแมวมาด้วย ชื่อโคล่าใช่ไหมคะ โคล่าจังหันหน้ามาทางนี้หน่อยลูก โคล่าจ๋า มาโคล่าลูกโอ้ กันนะคะ
ทำอย่างนี้ญี่ปุ่นนี่โดนจับทันทีเลยนะ
มา คันนี้จิว่า
นั่งแล้ว
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้เจอพี่น้องครบแล้ว ก็เริ่มจนแล้วก็เริ่มจนแล้วนะลูกนะ
โอ้ย ไม่แต่งตัวเลยยังเป็นแจ๋วอยู่เลย สบายดีนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเอามันเหมียวมาด้วย อุ้ย
มา มาขึ้นมา มาแบบนี้ลุงนี่ลูกมา มา มาขอลุงนี่แต่มาสไม่ได้ใส่
นะทำไมกันนะ โตเป็นหนุ่ม
สวัสดียังคะ
นี่คือ อุดปีกไง
ไหนอ่ะ ยุกุริช้าๆพี่
ดูแต่งตัว สวัสดีจ้าดอนดอนเดี๋ยวกอด
ได้สวัสดี สวัสดีครับ
ยังไงโอ้สบายดีนะ เดี๋ยวมีไมค์ใครใช่ป่ะ ยกให้ไมค์กัน พี่ไก่
สวัสดี
พี่ไก่
โอ้ พี่ไก่ พี่ไก่สวยเลยอ่ะ เอามา มา
ไอ้แม่
เนี่ย
ดอนมันแข่งกับเปียเลยก่อนอะหุ่นดีมาก
น้องสาวค่ะ น้องสาว น้องสาวสุดที่รักไม่ได้เจอกันกี่ปีวะเนี่ย
สามปีหมอกเลย
สองปี อันนี้น้องสาวนะคะ คนสุดท้องค่ะ เป็นเอ่อเอ่อ
อสมอสม
อสมเอ่อผู้ว่าอะไรนะเขา
เออ นะครับเออเป็นอาสาสาธารณสุขเออปรับปรับหน่วยปรับโควิดนะ
เป็นอ่ะ อันนี้หน่วยปราบโควิดของแท้ติดโควิดมาแล้วนะคะ
ติดติดแล้วประกันไม่ได้
ยังรอประกันอยู่
โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้
แต่ช่วงติดนี่หลังจากนั้นเขาเลิกแล้ว หายติดแล้วก็มาช่วยเหลือประชาชนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นคนของประชาชนเลยนะคะ นแวะรักมากคนเนี้ย สองคนตาหลาน โอ้โห นี่จะจองคนเดียวเลยเหรอหนูอ่ะ
อันอันนี้ของกูคนเดียวเออ
อ๋อ อุ้ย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  อร่อยไหมลูก
เอาพี่ดามากิน
นี่ปลาดุกฟูนะคะ มีปลาดุกฟูแล้วก็ข้าวหมกด้วย อันนี้ซื้อมาจากร้านของญาติน้าแวเองนะคะ ร้านจรูนแดงไก่ย่างค่ะ เขาทำอาหารอีสานขาย นี่โอโต้ซังก็กินคาเรไลซ์ น้าแวก็ซื้อมาฝากพี่สาวแล้วนี่พี่สาวเขาก็ทำคาเรไลซ์ให้นะคะ อร่อยไหมคะโอโต้ซังโออิชิเดสคะ อร่อย อร่อยนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาแค่สองตัวพอ
นี่พี่สาวคนโตค่ะ
ให้ปุ๊กเก่งใจ
เอา
อ๋อให้ประดาเลยไม่ประดา แต่ว่าทุเรียนป่าละอูหายไป
ประดาปะ
นี่ว่าพูดถึงว่าเขาบอกสิบสี่
ไหน
จ้ะ
ถ้าตอนนี้สิบห้าให้เขามาทำมันขึ้นนส แล้วเขาจะทำที่เนี่ยเอ่อบัตรประชาชนน่ะเพราะว่าตอนนั้นทำถ้ายังอยู่ไหมบัตรเอง
อ๋อ อยู่อยู่จ้ะพี่ดาม
เพราะฉะนั้นไปทำแล้วเกิดมาเมืองไทยแล้วอุบิเหตุ
อ่า
เข้าโรงพยาบาลฟรี
ก็ยังเข้าเข้าโรงพยาบาลฟรีนะ
นี่ถามก็ไม่ใช่ตามสบายดีไหม
อ๋อ ยัดจัง โอเน่ซังว่าเกงกี่เดสกาเกงกี่เดสกา
ปีนี้
เอ๊ <laughs> คัมปายโอเค ไหนโคกีดูเล่นกับน้องหน่อยลูกเล่นกับน้องหน่อย ไอ้หยองไอ้ไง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 เขากีเล่นกับเจดหน่อยกี
เนี่ยบ้านก็เรียกบ้าน
เล่นนิดนึง เจ็ด เจ็ดเอ้ยยังไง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 